ปีพุทธศักราช 2437 เด็กหญิงผู้หนึ่ง ถือกำเนิดกลางแสงแดดยามสายของวันอาทิตย์ เธอเติบโตขึ้นในบ้านสวนคลองสามวา ท่ามกลางเสียงน้ำไหล ใบบัว และคำสอนจากบิดามารดา แม้พี่สาวจะจากไปตั้งแต่วัยเยาว์ แต่ดวงตาเด็กหญิงบุญเรือนกลับสะท้อนแววแห่งพรหมลิขิตอย่างมั่นคง เธอเรียนเย็บผ้าตั้งแต่เด็กๆ มือเล็กๆ เคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่ว เสียงจักรดังกึกก้องบนเส้นทางของความเพียร ปู่ของเธอคืออาจารย์กลิ่น หมอนวดชื่อดัง วิชาโบราณได้ถ่ายทอดสู่เธออย่างลึกซึ้ง เมื่อเธอได้รับครอบวิชา ปู่เตือนว่าห้ามเรียกร้องค่าจ้าง เพราะนี่คือวิชาของศรัทธา ไม่ใช่ของเงินตรา เมื่อเธอเข้าสู่วัยรุ่น พระอาจารย์พริ้ง ณ วัดบางประกอบ ได้กลายเป็นแสงนำทางดวงแรกของเธอ เสียงสอนของหลวงลุง คือความจริงชุดแรกที่กระทบใจเธออย่างรุนแรง ยิ่งกว่าคำใดๆที่เคยได้ยิน จากวันนั้น เธอเริ่มตื่นขึ้น และแสงแห่งพุทธธรรมก็เริ่มส่องเข้ามาในใจเด็กหญิงบุญเรือน สิบตำรวจโทจ้อยโตงบุญเติม ตำรวจใจบุญได้กลายเป็นสามีของเธอ ความรักไม่เคยดึงเธอออกจากธรรม แต่กลับพาเธอเข้าใกล้มันมากขึ้น เธอเย็บผ้า นวดรักษา และเป็นหมอตำแย ด้วยใจไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ความเมตตาคือจุดหมาย ไม่ใช่ชื่อเสียงและเงินทอง ชีวิตคู่ของเธอราบรื่น สามีใส่ใจศีลธรรม ส่วนเธอก็สละโลกอย่างค่อยเป็นค่อยไป ดุจสองทางที่เคียงคู่กันในเส้นทางธรรม เธอเริ่มฝึกวิปัสสนาณวัดสัมพันธวงศ์กับเจ้าคุณ พระมหาราชมังคลาจารย์ แสงเทียนคือสหายแห่งภาวนา สามีของเธอบวช1 พรรษาและเลิกเหล้าเด็ดขาด ยิ่งเติมไฟศรัทธาให้เธอตัดสินใจละทางโลก วันที่ 24 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2470 เธอลาสามีและเข้าสู่ร่มขาวอย่างมั่นคง ผ่านไป 89 วัน เธอยังไม่เห็นธรรม เธอจึงกลับบ้านและตั้งใจจะภาวนาเงียบๆคืนนี้ เป็นคืนสุดท้าย เธอแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก จิตสุดท้ายคิดว่าถ้าจะตาย ขอให้ตายเดี๋ยวนี้ แล้วแสงสว่างก็ไหลท่วมตัวเธอ จิตเธอรู้ชัดในทุกสรรพสิ่ง เห็นธรรมจนใจพ้นจากพันธนาการ
แม่บุญเรือนไม่ได้รั้งปาฏิหาริย์ไว้ที่ตน แต่ยื่นมันให้ผู้ทุกข์อย่างเงียบงัน เป็นครั้งแรกที่ใครบางคนหายป่วย โดยไม่มีใครร้องขอให้ช่วย ข่าวลือแพร่ไปราวไฟลามทุ่ง แต่แม่บุญเรือนยังคงน้อมหัวต่ำ ดั่งเธอมิได้ทำอะไรเลย ยังไม่ทันได้เอ่ยคำใดศรัทธาก็เดินทางมาก่อนเธอ ศรัทธาบางครั้งก็มาในรูปของความสิ้นหวัง เธอรู้ตัวดีว่าเธอไม่ใช่เทพ ไม่ใช่ผู้วิเศษ เธอแค่คนที่แบกศรัทธาไว้บนบ่า
แม้จะไม่มีคำพูดตรงหน้า แต่คำพูดลับหลังกลับดังกว่า บางคนมาหาเธอด้วยศรัทธา แต่กลับจากไปด้วยความผิดหวัง เธอไม่ใช่ผู้ให้ปาฏิหาริย์ เธอแค่ฝึกให้ใจไม่ไหวเอนต่อโลก
ในคืนที่ไร้แสงดาว มีเพียงแสงใจที่พานางเดินต่อ ในความเงียบลึก เธอได้ยินเสียงหนึ่ง ไม่ใช่เสียงจากโลกภายนอก ในเงามืดสุดใจ เธอพบแสงที่ไม่มีใครรู้ได้ บางครั้ง ธรรมะต้องตอบคำถามด้วยความนิ่งสงบ ภายนอกอาจหวั่นไหว แต่ภายในเธอมั่นคงดังหินผา ศรัทธาที่แท้จริงไม่ต้องอธิบาย แต่มันสัมผัสได้ ไม่ใช่หมอ ไม่ใช่เทพ แต่ความเมตตาของเธอเปลี่ยนคืนมืดให้กลับสว่าง เมื่อเสียงหนึ่งสงบ ใจอื่นเริ่มสั่นสะเทือนด้วยความศรัทธา ไม่มีคาถา ไม่มีเวทมนต์ มีเพียงความนิ่งที่เปี่ยมด้วยพลัง ในความเงียบของโลก ธรรมะได้เปล่งเสียงในใจ ไม่ใช่โบสถ์ไม่ใช่วัด แต่เป็นศาลาเล็กๆ ที่ปลูกด้วยแรงศรัทธา เธอไม่ใช่ครูในตำรา แต่คำพูดของเธอเปลี่ยนชีวิตคนมากมาย บางความหวังไม่ต้องออกเสียง แต่สะท้านถึงหัวใจ แม้สิ่งปลูกสร้างจะเล็ก แต่หัวใจผู้สร้างยิ่งใหญ่กว่าภูเขา ยา แต่คือความเมตตาที่ผ่านการอธิษฐาน ร่างกายไม่ใช่ของเรา ใจเท่านั้นที่เธอเลือกเชื่อฟัง ไม่มีเสียงแต่เต็มไปด้วยความหมาย เรือนทุกนี้ เธอไม่ต้องการอยู่อีกต่อไป